กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพอย่างสูงนะคะ มาวันนี้นะคะก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เหมือนกับอากาศหนาวด้วยแล้วก็ผสมกับฝนตกนะคะในช่วงต้นเดือนมกราคม พุทธศักราช 2566 นะคะ 2023 นะคะเริ่มต้นด้วยเดือนมกราคมที่เข้าสู่อากาศหนาวแปรปรวนนะคะต่างๆมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงมากมายเหลือเกินนะคะดังนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ รักษาสุขภาพนะคะของตนเองด้วยนะคะเช้าวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของ พระมงคลมหาลาภนะคะของคุณแม่บุญเรือง ตรงบุญเติมนะคะซึ่งสร้างด้วยเนื้อผงโสรสมหาพรหมนะคะ จากวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดนะคะ พระเครื่องหรือพระผงแห่งยุคนะคะซึ่งมีพิธีอธิษฐานจิตนะที่ยิ่งใหญ่มาก ในรอบ 50 ปีนะคะซึ่งถือว่าเป็นการสร้างพระเนี่ยซึ่ง มีประธานเป็นฆราวาสนะคะเป็น มหาอุบาสิกานะคะเป็นอุบาสิกาก็คือเป็น โยม ผู้หญิงนะคะที่มีความรู้ภายในหรือมี จิตตานุภาพสูงจนได้รับการยอมรับนะคะจากพระสงฆ์พระอริยสงฆ์นะคะของ ประเทศไทยทั่วฟ้าเมืองไทยนั่นเองนั่นก็คือมหาอุบาสิกาคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติม อาจารย์เองก็เพิ่ง มาสนใจก็ช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะเห็น หลายๆคนทำคลิปคุณแม่บุญเรืองไปไหว้วัดสัมพันธวงศ์ไปไหว้คุณแม่อธิษฐานจิตคุณแม่ ช่วยด้วยเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บได้ฉมังนักแลคุณแม่เป็นผู้ที่มีเมตตากรุณาจิตสงสารแล้วก็อิทธิปาฏิหาริย์ของคุณแม่ในด้านของ พลังแห่งนิโรธสมาบัตินะหรืออำนาจสมาธิขั้นสูงนะคะ บางท่านก็ได้ประสบนะคะประสบการณ์ตรงจากคุณแม่นะคะบางท่านก็ได้เล่าถึงพระผงของคุณแม่ที่ได้นำไปแล้วก็เกิดอิทธิคุณปาฏิหาริย์นะคะเหนือธรรมชาติมากมายเหลือเกินไม่ว่าแต่ในเรื่องของไสยศาสตร์ไม่ว่าแต่ในเรื่องของการดำเนินชีวิตไม่ว่าแต่ในเรื่องของการค้าขายไม่ว่าแต่เป็นในเรื่องของ ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความทุกข์ทรมานหรือความอัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของโชคลาภนะคะความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตนะคะของแต่ละคนไป นะคะซึ่งอาจารย์ก็ฟังไปแล้วก็รู้สึกขนลุกขนพองนะรู้สึก รู้สึกชื่นชมว่า เอ๊ะ ทำไม อย่างน้อยประเทศไทยเราเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้าไปทางเทคโนโลยีไปสักปานใดก็ตาม แต่มนุษย์เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต้องดิ้นรนทำมาหากิน ความเชื่อของมนุษย์นะคะ ก็ยังต้องดำรงอยู่นะคะ มาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่กำเนิดเกิดโลก จนถึง วันที่สิ้นโลกนี้ไปก็ได้นะ วันที่แตกกายทำลายขันธ์นี้ไป ยุคต่อมารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหลนของเราอีกนะคะ ก็จะเกิดมาเรื่อยๆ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 ของมัน ความเชื่อ เหล่านี้ไม่ว่าแต่เป็นความเชื่อพิธีกรรมวัฒนธรรมประเพณีศาสนา ก็ยังมีความจำเป็นและความสำคัญอยู่กับมนุษย์ตราบชั่วฟ้าดินสลาย ตราบจนว่าโลกนี้ไม่เป็นโลก ตราบจนว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีจิตวิญญาณ พอแม้แต่ในยุคที่ไม่มีศาสนาก็ตามแต่ความเชื่อในทุกแง่มุมไม่ว่าแต่เรื่องของโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ พลังเหนือธรรมชาติ พลังทางบวก พลังทางลบ หรือไม่ว่าแต่ความโชคดี หรือสิ่งที่ นำพาให้ ประสบความวิบัติหรืออะไรต่างๆ ความเชื่อในลักษณะแง่มุมต่างๆเหล่านี้ก็ยังคงดำรงอยู่นั่นเองจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาก็ตาม แต่ว่าความเชื่อในลักษณะหนึ่งที่รู้สึกว่ามันจะมีเหตุมีผลแล้วก็สามารถตอบโจทย์มนุษย์ได้มากนั้นก็คือความเชื่อที่มีต่อคำสอนในศาสนาหรือความเชื่อที่มีต่อพระอริยบุคคล ความเชื่อที่มีต่อพลังอำนาจเหนือธรรมชาติของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะเพราะว่าความเชื่อเหล่านี้เมื่อเชื่อเข้าไปแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการศึกษา ความเชื่อเหล่านี้ก็จะเป็นที่มาของความเป็นมา มีความเป็นมาอย่างไรในเรื่องนั้น มีความสำคัญอย่างไรในเรื่องนั้น แล้วก็มีจุดมุ่งหมายอย่างใดในเรื่องนั้น ในกรณีของคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมเองก็ตามนะคะ เราก็จะเห็นความหมายของการปฏิบัติธรรม การที่คุณแม่ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาพุทโธ จนสามารถรับรู้คุณธรรมขั้นสูง แล้วก็การเข้าถึงคุณธรรมขั้นสูงได้นะคะ จนสามารถ มาช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ คน ข้างเคียงให้ได้รับรู้ว่าพลังของพระพุทธเจ้าเนี่ย พลังของพระศาสนาเนี่ยมีความยิ่งใหญ่ มีความอลังการ แล้วก็มีความล้ำลึก แล้วก็พลังเหล่านี้สามารถมาโปรดคนและก็มาช่วยคนได้ ดังที่เราเห็นคุณแม่ได้อธิษฐานศิลาน้ำ คุณแม่ได้อธิษฐานกระเป๋าเงินมหาลาภ คุณแม่ได้อธิษฐานพระพุทโธน้อยแต่ละรุ่นต่างๆ แล้วก็คุณแม่ได้อธิษฐาน พระมงคลมหาลาภนะฮะ ซึ่ง แม้แต่อาจารย์อยู่จังหวัดสุรินทร์เองก็ตามอาจารย์ก็ได้มาเหมือนกันนะคะ ก็มีมาเหมือนกันที่อยู่กับคอนี่นะคะ ก็ได้เลี่ยมทองก็เก็บเอาไว้นะคะ ทั้งๆที่อาจารย์ก็ มีคนถูกขอซื้อไปแล้วนะอาจารย์ก็ขายไปแล้วนะเมื่อขายไปแล้วก็กลับมาได้ศึกษาอีกนิดหนึ่งก็กลับไปซื้อมาคืนในองค์เดิมนั่นแหละอธิษฐานจิตว่าถ้าองค์นี้จะเป็นของอาจารย์ก็ขอให้อยู่กับอาจารย์แล้วก็ขอให้ทุกอย่างที่เราสร้างถวายท่านเนี่ยนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรที่เราฝังไว้เนี่ยนะคะก็ขอให้เงินทองที่เราอยู่ในคอเราเนี่ยอย่าได้อันตรธานขอให้มันเป็นทองที่เจริญงอกงามให้เป็นทองที่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นทองที่อยู่กับเราไป10 20 30 ปีจนวันที่เราตายแล้วก็ให้เกิดทองเงินทอง เกิดขึ้นกับเราให้เรามีกิจการที่มั่นคงให้เรามีที่มาของเงินให้เรามีที่มาของทรัพย์ไม่ใช่ว่าเราใส่ไปนิดนึง 2-3 วันเดี๋ยวก็ถอดเอาไปขายละอย่างเงี้ยลำบากยากจนเหลือเกินจะหาเช้ากินค่ำก็ไม่มีอย่างเงี้ยเนาะเพราะนั้นอาจารย์ก็เลยลองมาอธิษฐานดูนะคะถือว่าสร้อยเนี้ยเป็นสร้อยที่อาจารย์ใส่ได้นานที่สุดในระหว่างที่ใส่พระเครื่องแล้วก็รู้สึกว่าเวลาใส่ออกงานหรือเวลาใส่ไปที่ไหนก็แล้วแต่รู้สึกว่าจิตใจของตนเองมีพลังกระชุ่มกระชวย แล้วก็จิตใจของตัวเองจะมีความคิดบางอย่างที่มันเหนือกว่าสิ่งที่มันพึงจะเป็นได้อย่างเช่นการคิดในเรื่องของ การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะมีสติในการใช้ชีวิตเนี่ยมากขึ้นนะคะเราจะมีสติในการที่จะรู้ว่าอะไรก็ตามที่เราจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความเจริญมีความรุ่งเรืองมีความอะไรเราก็จะไปในทางนั้นมันเหมือนกับว่าพลังบุญเหล่านี้นะคุ้มครองรักษาเราอาจารย์ก็เลยรู้สึกตั้งแต่ได้คุณแม่มาเนี่ยก็อธิษฐานนะเมื่ออธิษฐานนะพระของคุณแม่ก็มาเรื่อยๆโดยที่เราเองก็ไม่จำเป็นต้องหาเหมือนที่ใน Facebook นะฮะที่อาจารย์ได้ติดตามท่านคนหนึ่งนะฮะท่านก็ได้ออกมาไลฟ์นะคะแล้วก็มาพูดปาฏิหาริย์ของคุณแม่นู่นนี่นั่นว่าถ้าเราปฏิบัติ ดีแล้วแล้วก็ระลึกถึงคุณแม่ทุกเช้าค่ำ นะอธิษฐานถ้าบุญบารมีของเรามีเราเคยสร้างเราเคยให้มาแต่ก่อนพระของคุณแม่ที่ถึงนะไม่ว่าแต่จะเป็นองค์ของคุณแม่จริงๆหรือที่คุณแม่ได้อธิษฐานจิตไว้นะที่เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งธุลีหนึ่งก็ตามที่คุณแม่ได้อธิษฐานจิตไว้ด้วยพลังของนิโรธสมาบัติเนี่ยก็จะดึงดูดไปหาบุคคลนั้นนะคะเหมือนพูดง่ายๆก็คือวิ่งไปหาเจ้าของนั่นแหละเจ้าของเขาถ้าเราระลึกนึกถึงคุณแม่ก็เหมือนเปรียบประดุจว่าคุณแม่ได้อยู่กับตัวของเราดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นของคุณแม่นะคะที่คุณแม่ได้เคยอธิษฐานเคยตั้งจิตเอาไว้แล้วก็จะวิ่งหาคนนั้นนะคะก็จะวิ่งมาที่คนนั้นไม่ว่าแต่รูปกายอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์ก็จะมี พระของคุณแม่บุญเรือนนะคะ เป็นพระพุทโธนะคะ เป็นพระผงพุทโธ ที่ได้รับมวลสารนะคะ ได้รับมวลสารจากคุณแม่นะคะ ที่มีการนำมาสร้างใหม่เนาะ สร้างปี 2511 นะคะ อาจารย์มี 1 องค์ 2 องค์นะคะ แล้วก็มีภาพคุณแม่ด้วยเนาะนะคะ แต่ภาพนี้ก็ ไม่ถึงนะ แต่อาจารย์ไปเห็นเซียนพระนะ ไปเห็นคนที่เขาขายพระเครื่องนะ เขาวางขายแล้วก็มองเห็นแวบเดียวนะ แท้ไม่แท้ไม่รู้อะนะ ก็ถามเขาว่าเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าเขาเอา 400 อาจารย์ก็ควักให้เงิน 400 ไปเลย โดยที่ไม่ได้สนใจว่าแท้ไม่แท้ เพราะอาจารย์มองเห็นว่าเป็นคุณแม่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้ แล้วก็ถือว่าเป็นภาพเดียวนะฮะ ภาพเดียวที่อาจารย์มี แล้วก็บอกว่าได้ภาพนี้แล้วก็ไม่เอาละ ก็คือว่าคิดว่าสัญลักษณ์ของคุณแม่เนี่ย ถ้าจะเป็นสัญลักษณ์ใดก็ตาม ถ้าจิตวิญญาณของเราถึง และเราตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมจริงๆ แล้วก็อยู่ที่บุญวาสนาบารมีที่เราสร้าง สิ่งเหล่านั้นจะเกิดพลังอัศจรรย์ขึ้นมาเอง อาจารย์เชื่อแบบนี้ แต่อาจารย์ก็ยังโชคดีที่อาจารย์มีพระพุทโธ นะฮะ ทั้งที่พระพุทโธ2องค์เนี่ยไม่ใช่ของอาจารย์นะ แต่เป็นของอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ ขนาดอาจารย์ขอท่านเฉยๆนะ ท่านก็ ท่านคะดิฉันขอได้ไหมโน่นนี่นั่น เขาก็อาจจะเห็นว่าเราศรัทธาเลื่อมใสคุณแม่เนาะ อาจารย์ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 องค์นะคะ ที่สร้างในสมัย 2511 นะคะ แล้วก็สร้าง 2516 เนี่ย 12 หรือ 16 เนี่ย ที่เป็นพระพุทธชินราชที่มาจากมวลสารของคุณแม่เนี่ย โดยตรงเนี่ยก็อีกองค์หนึ่งก็จะเป็น 5 องค์ รูปคุณแม่หนึ่ง แล้วก็จะเป็นองค์นี้นะคะ ที่อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์โชคดี แล้วก็อาจารย์ภูมิใจ มาก รู้สึกว่าเราได้รักษาเอาไว้นะคะ แล้วก็ได้ไปเลี่ยมทอง แล้วก็ใส่ แล้วก็เลี่ยมทองฝังเพชรนะคะ ใส่ด้านหน้านะคะ จะเป็นพิมพ์ใหญ่ของคุณแม่นะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นยันนะคะ ยันจัดพนรังสีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับที่เขาว่าจริงๆนะ เขาว่ามันเป็นยังไงมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ทีนี้อาจารย์ก็เลยได้มาศึกษา วันนี้ก็เลยจะมาเล่าว่าเอ๊ะ พระมงคลมหาลาภเนี่ยทำให้อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ happiness เนี่ยมากๆเนี่ยมันมาจากกรณีของอะไร เหมือนที่อาจารย์ได้พูดกับพวกเราทุกคนไปแล้วว่าการสร้างพระนะคะ อะไรก็ตามหรือการสร้างอะไรก็ตามนะคะ หรือภาพอะไรก็ตาม ไม่ว่าแต่ธนบัตรแบงค์ร้อย แบงค์20แบงค์10แบงค์50แบงค์500แบงค์พันเนี่ย ภาพเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นภาพในประวัติศาสตร์ มีความสำคัญนะคะ มีความสำคัญ อย่างมากจึงก่อให้เกิดนำภาพนั้นมาไว้ในธนบัตรหรือที่เราเรียกว่าเงินตราได้นะคะที่สามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายเอาไปซื้อดินก็ได้ดินเอาไปซื้อทองก็ได้ทองเอาไปซื้อเพชรซื้อพลอยก็ได้เพชรได้พลอยแม้แต่เอาไปซื้อบ้านก็ยังได้นั่นก็คืออำนาจนะคะอำนาจของเงินตรานะคะอำนาจของเงินตราแม้แต่ทองเนี่ยกว่าเราจะได้มาใส่แต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยที่มาของทองเนี่ยเขาต้องไปขุดลึกขนาดไหนกี่กิโลใต้ดินกว่าจะผ่านการร่นกว่าจะผ่านการหลอมกว่าจะผ่านการเอามาสกัดออกมาเป็นทองแล้วก็เอามาขึ้นรูปนะคะขึ้นรูปจนมาเป็นสร้อยนะคะแล้วก็มาเป็นสร้อยเสร็จแล้วก็เอามาตีโค้ดแล้วก็เอามาวางขายในร้านทองต่างๆเหล่านี้ดูกระบวนการทองว่ากว่าจะมาถึงผู้สวมใส่เนี่ย ตั้งแต่ผู้สวมใส่กับที่ถิ่นที่มันกำเนิดเกิดมาเนี่ยมันคนละชั้นกันเลยมันคนละอย่างกันเลย นะคะดังนั้นอำนาจเงินเนี่ยจึงไปซื้อสิ่งเหล่านี้หรือของทั่วโลกได้สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยอำนาจของเงินนะคะด้วยอำนาจของเงินดังนั้น สิ่งที่อยู่ในธนบัตรนั้นก็จะบอกถึงความสำคัญความเป็นมาประวัติศาสตร์นะคะเป็นต้นแล้วก็พระนะคะไม่ว่าแต่เป็นการสร้างอะไรก็ตามในรุ่นใดๆก็ตามเนี่ยล้วนแล้วแต่มันจะมีประวัติศาสตร์ของมันแล้วก็มีเรื่องเล่านะคะมีเรื่องเล่าของมันเสมออย่างเนี้ยเป็นต้นนะอาจารย์ก็จะให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นว่าเอ๊ะพระเนี้ยนะคะ2511เนี่ยของคุณแม่บุญเรือนเนี่ย ตั้งแต่2511นะเราเกิด2527ก่อนเราอีกกี่ปีแต่พระองค์เนี้ย เกิดในสมัยนั้นแล้วก็ถูกรักษาแล้วก็ล่องลอยไปอยู่วัดโน้นวัดนี้ที่โน้นที่นี้คนโน้นคนนี้ผ่านมือแล้วผ่านมือแล้วเนี่ยองค์นี้องค์เดียวเนี่ยไม่รู้จะผ่านกี่มือนะคะผ่านกี่มือจนมาถึงเรา คิดว่ากว่าเราจะเจอเนี่ยก็เมื่อ5ปีที่แล้ว6ปีที่แล้วที่เราเจอนะคะ เนี่ยมันผ่านมากี่สิบปีแล้วนะ40ปี50ปี60ปีมันผ่านมาเยอะมากเลยนานมากเลยที่ เวลาในการสร้างแล้วก็กว่าจะมาเจอเราอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นยุคนู้นกับยุคนี้ต่างกันดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงมี ประวัติศาสตร์ของมันมีเรื่องเล่าของมันมีตำนานของมันก็จะผสมผสานกับความเชื่อแต่ที่แน่ๆเลยก็คือผู้สร้างหรือต้นกำเนิดของมวลสารนั่นเองนะคะดังนั้นเดี๋ยวเรื่องพุทโธน้อยอาจารย์จะเอาไว้ก่อนวันนี้อาจารย์จะเอาไว้ทีละอย่างแต่มวลนี้จะค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งนะคะดังนั้นอาจารย์ก็เลยได้ ท่านเนี่ยองค์เดียว มานะฮะก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจและก็พอใจแล้วนะคะรู้สึกว่าเราจะ ไม่มีอะไรหรือเราจะมีอะไรแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ สิ่งที่เราเชื่อเนี่ยทำไมรู้สึกว่าเวลาอยู่กับตัวเราเนี่ยเรามีพลัง พอเรามีพลังเนี่ยเวลาเราไม่มีอะไรสมมติว่าเราไม่มีเงินนะแต่เราก็มีพลังจิตที่ดีที่จะคิดว่าเอ๊ะวันนี้เราจะหาเงินทางไหนเราจะต้องไปทำงานอะไรหรือเวลาเรามีงานเข้ามาเราก็จะทำด้วยความบากบั่นทำด้วยความสุขทำด้วยแรงกายแรงใจที่เต็มเปี่ยมเนี่ยพลังมันแตกต่างกันขนาดนั้นนะ ตอนนี้พอเวลาเรารู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นพลังขับเคลื่อนเราให้เรารู้สึกว่า เรามี power เรา มี vision นะคะเรามี energy นะคะเรามีพลังความคิดพลังแห่งการสร้างสรรค์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นพลังเกิดจากการอธิษฐานส่วนหนึ่งแล้วก็ความคิดพลังทางบวกของเราด้วยแล้วก็ความโชคดีที่เราได้ครอบครองนะคะพระ มงคลมหาลาภนะคะเนื้อผงโสรสะมหาพรหมนะคะ ของวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องแห่งยุคนะคะซึ่งมีพิธีอธิษฐานจิตนะที่เราเรียกว่าปลุกเสกนั่นแหละแต่อาจารย์ไม่ค่อยคุ้นกับคำนี้เท่าไหร่อาจารย์ก็เลยว่า มีพิธีและกระบวนการอธิษฐานจิต อันยิ่งใหญ่จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานแล้วก็พระเถราจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ทรงคุณทรงฤทธิ์ทรงฌานนะทรง ไตรสิกขาต่างๆลักษณะเหล่านี้นะคะท่านก็มาอธิษฐานจิตด้วยนะคะเมื่อท่านมาอธิษฐานจิตเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราได้ในสิ่งที่ มีประวัติศาสตร์ แล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาหากันมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เราก็รู้สึกมีความปลาบปลื้มใจแล้วก็พอใจนะคะดังนั้นเดี๋ยว ในคลิปต่อไปนะคะเราจะมาว่าด้วยเรื่องของพระมหามงคล พระมงคลมหาลาภของคุณแม่บุญเรืองโตบุญเติมว่าพระเนี้ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็ วิธีอธิษฐานจิตนะตามที่อาจารย์อธิษฐานจิตอาจารย์อธิษฐานจิตอย่างไรนะคะกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ